ไปดูการผนึกกำลังกันนะคะระหว่างวช.กับมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ สามสิบแปด แห่งค่ะในการยกระดับการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมบนเศรษฐกิจ บี ซี จี ค่ะ จากที่รามาการ์เด้นเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครนะคะโดยผู้อำนวยการสำนักงานวิจัยแห่งชาติดรวิภารัตน์ดีอ่องค่ะเป็นประธานในพิธีการจัดกิจกรรมนำเสนอและเผยแพร่ผลงานวิจัยภายใต้โครงการยกระดับศักยภาพการท่องเที่ยวโดยชุมชนเชิงวัฒนธรรมเพื่อสร้างคุณค่าอัตลักษณ์พื้นถิ่นด้วยภูมิปัญญาและนวัตกรรมบนฐานเศรษฐกิจ บี ซี จี ร่วมกับนักวิจัยจากเครือข่ายมหาวิทยาลัยราชภัฏ สามสิบแปด แห่งร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติบอกนะครับว่ากิจกรรมนำเสนอและเผยแพร่ผลงานวิจัยเครือข่ายมหาวิทยาลัยราชภัฏ สามสิบแปด แห่งดำเนินการขับเคลื่อนต่อเนื่องเป็นปีที่สามแล้วนะครับส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการร่วมพัฒนาท้องถิ่นแล้วก็มีการดำเนินการยกระดับศักยภาพการท่องเที่ยวชุมชนเชิงนวัตกรรมเพื่อสร้างคุณค่าอัตลักษณ์พื้นถิ่นด้วยภูมิปัญญาและนวัตกรรมบนพื้นฐานเศรษฐกิจ บี ซี จี ส่งผลให้เกิดผลิตภัณฑ์การท่องเที่ยวโดยชุมชนเชิงสร้างสรรค์มีมูลค่าเพิ่มนะครับรวมถึงมีค่าบนอัตลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นด้วยเกิดผลิตภัณฑ์มากมายนะครับซึ่งกระจายอยู่ในทั่วทุกภูมิภาคทั่วประเทศและก็ยกระดับไปสู่สากลด้วยครับ
ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาตินะคะ วช.ภายใต้กระทรวงการศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยนวัตกรรมก็ได้มาร่วมในกิจกรรมสำคัญนะคะภายใต้แผนงานโครงการที่ทางวช.ได้ให้การสนับสนุนกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบแปด แห่งซึ่งในวันนี้ทางท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาท่านก็มาร่วมในส่วนของพิธีเปิดด้วยแล้วก็ยังมีท่านประธานเครือข่ายนะคะท่านที่ปรึกษาแผนงานโครงการซึ่งถือว่าเป็นความร่วมมือนะคะภายใต้แผนงานโครงการวิจัยที่ทางวช.ให้การสนับสนุนกับทางมหาวิทยาลัยราชภัฏต่อเนื่องมาเป็นปีที่สามแล้ว ประเด็นสำคัญของโครงการดังกล่าวก็คือในเรื่องของการยกระดับในส่วนของตัว ใช้วิจัยนวัตกรรมนะคะในการที่จะยกระดับอัตลักษณ์ผลิตภัณฑ์พื้นที่นะคะท้องถิ่นชุมชนในการทำให้พื้นที่ชุมชนมีความเข้มแข็งและก็ทำให้ในส่วนของผลิตภัณฑ์เนี่ยได้รับมาตรฐานนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนอกเหนือจากความเข้มแข็งของต้นแบบของพื้นที่ชุมชนแล้วก็คือในเรื่องของคุณภาพชีวิตและรายได้ในเรื่องของการยอมรับในเชิงของ ตัวงานที่เกิดขึ้นนะคะจากการที่เป็นสินค้าจากการที่เป็นอัตลักษณ์จากการที่เป็นตัว Product ที่เกิดขึ้นภายใต้โครงการทั้งหมด
ซึ่งดรวิภารัตน์นะคะท่านก็ยังบอกด้วยค่ะว่าการนำเสนอและเผยแพร่ผลงานวิจัยครั้งนี้นะคะมีเป้าหมายยุทธศาสตร์และพันธกิจเดียวกันโดยแผนงานการยกระดับศักยภาพการท่องเที่ยวโดยชุมชนเชิงสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาพื้นที่บนฐานอัตลักษณ์ท้องถิ่นปีที่หนึ่งและสองพัฒนาโปรแกรมการท่องเที่ยวของฝากของที่ระลึกกิจกรรมทางการท่องเที่ยวโดยชุมชน ซึ่งต้องขับเคลื่อนต่อเนื่องในปีที่สามนะคะผ่านโครงการยกระดับการท่องเที่ยวโดยชุมชนเชิงนวัตกรรมเพื่อสร้างคุณค่าอัตลักษณ์พื้นถิ่นด้วยภูมิปัญญาและนวัตกรรมรวมทั้งเชื่อมโยงภารกิจความรับผิดชอบร่วมกับหน่วยงานภาคีในบริบทที่แตกต่างกันของแต่ละภูมิภาคบนฐานเศรษฐกิจ บี ซี จี ตอบโจทย์การพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ
ครับ